กอเอ๋ยกอไก่เร็ว กอเอ๋ยกอไก่นะคะอ่านหนังสือนะคะ ท่องงานท่องหนังสือสิ อ่านเป็นไหม วันพรุ่งนี้หนูก็จะ1 ปีแล้วนะ ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า เปิดทางนี้ลูกเปิดทางนี้ อ่านเองลูกอ่านเอง เปิดอ่านเองเลย กอไก่แล้วกอไก่แล้ว ใช้พ่อสอนอะไรลูก ใช้พ่อสอนให้ใช่ไหมลูกนะ เอ๊ะให้พ่อสอนใช่ไหมลูก อะไรลูก
ตา
หืม ตัวอะไรลูกกอไก่ไหนกอไก่ โอ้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  หอมแก้มพ่อหน่อยเร็ว หอมแก้มพ่อหน่อยนะ หอมแก้มพ่อหน่อยนะหอมหน่อย หอมแก้มพ่อหน่อยเร็วหอมหอมหอมแก้มมาหอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อยเร็ว หอมหอมแก้ม หอมแก้มหน่อยนี่หอมแก้มตรงนี้หน่อย
ตา
อากา เอกาไก่ อะไรลูก ตัวอะไรลูกดอชดาสวมพลัน บาใบไม้ทับถม รอจุลาท่าพยองเปิดอ่านเองแล้ว อ่านแล้ว ออกเสียงด้วย
ตา
ไก่ ไก่ อะไรคุณตามมาแล้ว